ทำผมไม่ดูกันแบบนี้เลย ดีครับสวัสดีครับ ดีครับเหนือคืออะไรอ่ะ โอ้ยแย่กว่าเดิมอีก เอาไงดีวะชีวิต ทำผมไม่เก่งอ่ะ หนูทำผมไม่เก่งเลย สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย เข้ามาดูหนูทำผมกันเหรอ <laughs> เข้ามาดูหนูทำผมกันเหรอ เปล่า เข้ามาดูอะไรกัน ได้แล้วมั้ง ดูอย่างอื่น ดูหน้าใช่ไหม สวยขอบคุณค่ะ ต่อจากคนเป็นร้อย ผมชื่อเอิร์ธครับ สวัสดีครับเอิร์ธ ดีครับเอิร์ธแก้มป่องน่ารักมากขอบคุณนะคะ น่ารักจังจริงหรือเปล่า น่ารักจริงหรือเปล่า พี่เชียร์ทีมอะไร พูดไปมันก็นี้ไง พูดไปเดี๋ยวโดนแบบว่าถล่ม <laughs> น่าจะมีคนไม่ชอบเยอะอะ พูดไปเดี๋ยวโดนแบบ โอ้โห ยังเชียร์อยู่หรอทีมที่แบบ มีความอดทนเนาะอะไรเงี้ย เดี๋ยวแบบว่า เดี๋ยวว่า อุ๊ย ดูมีความอดทนดีนะอย่างเงี้ย ที่เชียร์ทีมนี้อะไรเงี้ย เด็กผีก็บอกเขาไป <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้ ผมโอเคกว่าเมื่อกี้ปะเมื่อกี้เหมือนแบบผมจะหลุดอะ เมื่อคืนเล่นดีหนาว่าไปใช่ไหม2-0แมนซิตี้ปะ ใช่ไหม2-0พี่เชียร์แมนยูครับ <laughs> พี่เชียร์แมนยูครับ เมื่อคืนทำถึงเมื่อคืนทำถึง แล้วไม่ทำอย่างนี้ตั้งนานละโอ้โห ไม่รับมี5 เม็ดนะโอ้โห <laughs> ว่าแต่พี่เชียร์ทีมอะไรเนี่ย พี่เอ็น พี่ชื่ออะไรอ่ะ พี่คุยกับหนูมาตั้งนานพี่ชื่ออะไรพี่บอกชื่อพี่มาเดี๋ยวนี้ กรุณาพิมพ์ชื่อของทุกท่าน พูดขนาดนี้ก็ผีอยู่แล้วไหม <laughs> เจอเพื่อนอะ ปกติไม่ค่อยแบบเจอ เด็กผี เด็กสมัยนี้เชียร์หงส์อะ พี่โค้ช จริงนะเด็กสมัยนี้แบบ <sighs> เชียร์หงส์ ผมเชียร์หงส์ทองกับช้างและสิงห์ <laughs> อร่อย เชียร์ตามกระแสตอนบูมหมายถึงใครหนูเหรอ หรือว่าเด็ก สมัยนี้ หรือหมายถึงหนูหรือเปล่า ขำอะไรอ่ะ สจกันต้องมา เด็กเชียร์ทีมเพื่อนรักเราอะ จริงหนูว่าอาจจะแบบ กระแสอะนี่อดทนเชียร์มาตั้งแต่โอ้โหสมัยหนูยังแบบ ดูไปดูมาน่ารักเหมือนกันนะขอบคุณนะคะ น่ารักจังขอบคุณค่ะ มัก มักกาซันคืออะไรอะ เชียร์หงแดงเพราะสาวเชียร์หงแดงเยอะครับ <laughs> หรอ คนสมัยนี้เออใช่แล้วแบบว่าเดี๋ยวนี้เขามีแต่คนเชียร์หงส์ และเด็กผีของและเด็กผีจะไปอยู่กันที่ไหนล่ะ ผมเชียร์สีฟ้า ฟ้าไหนอะ ฟ้าไหนอะ เบื่อจะฟังเพลงรัก เราผี ผีอะไร มักจะอ๋อเด็กผีไม่น่ารักตรงไหนครับจริง จริงพี่ เด็กผีไม่น่ารักตรงไหน น่ารักสไตล์ ใครสักคนที่ฉันจะบอกเธอว่ารัก ฟ้าคือเรือใบอ๋อ ซิตี้สินะ สวัสดี <laughs> สวัสดีค่ะ หรือเป็นคงที่ไหน แก๊งผมต้องมาคืออะไรอะ ผีแดงพร้อมเจอทีมที่หนาวเหน็บยังคะโอ้โห พี่ <laughs> ผมชอบเรือใบสีฟ้าครับจริงๆแล้วแมนซิตี้ เป็นคงประจวบค่ะ <laughs> ประจวบเลยเหรอ ทีมผีมันมีปาฏิหาริย์ถึงจะแพ้แต่ก็เป็นตำนานนี่ของจริง ผีสมชื่อไหม เลิศปะ <laughs> ขอบคุณผีแดงเมื่อคืน คนเก่าคนแก่เขาทำไว้ดีผมเลยชอบผี จริง รอเจอไม่รู้จะเป็นไง <laughs> เราอย่าเพิ่งไปคิดถึงอดีตเราอยู่กับปัจจุบันก่อนเราอยู่กับ เอ้ยเราอย่าไปเพิ่งคิดถึงอนาคต อย่าเพิ่งคิดถึงอนาคต เราอยู่กับปัจจุบันก่อนนี่ปัจจุบันเรา2-0ไงเราก็ มีความสุขละ จะเหม็น ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ ด้วยกัน รู้สึกว่าแสงที่หน้าเขามันเริ่มไม่มีแล้วอะ เอ้าทำเป็นเล่นไป เราเล่นหวยแตกมากเมื่อคืน หลังๆไม่ได้ดูบอลเลย ก็เลยไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจกับทีมไหน ผมไม่เล่นพนันเลยไม่เสียอะไร แล้วทำไมต้องเล่นพนันน่ะ ไม่ใช่ว่าดูกันแบบขำๆหรอกเหรอ ดูแบบเป็นสีสันชีวิตอะ ดีครับ สวัสดีค่ะ เสียงเพลงยังดังกว่าเสียงท่ออีก เสียงเพลงนี้เหรอ หนูเปิดเพลงเสียงดังไปเหรอ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ที่รู้ๆคือเราจะขึ้นไปขี่เป็ดแน่นอน <laughs> โอ้ยหนูชอบ การมาของไมเคิล แคลิก เฮ้ย ต้นอ้อย55วาเลรีละฮะ ต้นอ้อย ต้นอ้อยคืออะไร ต่างประเทศการพนันบอลออนไลน์ถูกกฎหมายครับ อ๋อ น่ารักจัง โคตรโคตรน่ารักอ่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ พิมพ์ผิดครับ ใช่ไหม อะไรอ่ะ เอาดีๆ เอาดีๆ พิมพ์ดีๆ พิมพ์ใหม่ พิมพ์ดีๆ ตั้งใจ ตั้งใจ เมื่อคืนแฟนปืนเชียร์ผีแดงได้สะใจมาก อ๋อว่าจะส่งให้เพื่อนขอเพลงหน่อยคะเพลงอะไรคะ